สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐี วันนี้ผมก็เหมือนเดิมนะทุกคนมาเล่นเกมเศรษฐีเนื่องจากตาแรกเมื่อกี้เจอกับ ดีดีนะเออ ก็เลยแบบชนะได้เพราะมันเป็นตาแรกมันก็เลยข้ามมาก่อนแล้วก็ตานี้ก็เจอกับพี่ครูนะ ไม่รู้ว่าพี่ครูจะอัญเชิญเราออกมาไหม เบิ้ลหน่อยสิ เออให้มันสมกับที่เราเบิ้ล เมื่อกี้ลงคุกไงทีนี้เราก็จะกลับไปตรงนี้นะเพื่อที่จะขังคุกเขา ยังไงก็โจมตีด้วยน้ำเงือกนางเงือกไปก่อนอ่ามันไม่มีเนรเทศนะก็เราก็เคลื่อนย้ายได้สบายเลย แม้ว่าหนึ่งครั้งต่อ ไอต่อหนึ่งนางเงือกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าโอ้โหไม่เบิ้ล อย่างนั้นก็สาบอยู่ลุ้นแปลนยานร้อยเปอร์เซ็นต์ ขังคุกโอเคแบบนี้ก็สวย เนี่ยเสียดายที่พื้นพื้นที่ไม่ออกถ้าพื้นที่ออกนี่คือตุยแล้ว ทำยังไงดีทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ยกพื้นที่ก็แล้วกัน อ๋อยกพื้นที่ตรงนี้ ให้มันไปชน มันก็จะมันก็จะเจอ นางเงือกอีกหนึ่งรอบแล้วมันก็ต้องเบิ้ลสองถ้าเบิ้ลสองไม่ได้คือจบ อ่าจบ เพราะว่ากู้ไปแล้วไง อืม แต่นี้เจอหุ่นนะ ขอเล่นคนที่สองหน่อยเถอะ โอเค หุ่นมีหมวกโลซูเปอร์มีโดรนดีเจ มีจรวด คำสาปแล้วก็ ราชาที่ถูกเนรเทศนะเป็นกองลอยฟ้า <coughs> ยกเราเลยเหรอ กลัวขนาดนั้นเลยหรือ หืม จะถอยหลังหรือ ลงคุกไป แปลนยานร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ออก สาบมันไปก่อน คือทำลายไปหนึ่งโล่ แปลนยานร้อยเปอร์เซ็นต์คางคุก ทีนี้มันจะต้องโดน เอานางเงือกไปกิน โอ้โห เตะ มันก็โดนโซ่อยู่ ขังคุกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ขังคุกเลยทุกคน เอาไปเสวย ยกมันดีกว่านะ เออ มันก็โดนอีกหนึ่งรอบ เป็นยังไงล่ะ โอ้โห ไม่ออก ไม่เป็นไร ลงตรงนี้เพื่อที่จะขังคุกมัน อ่า แบบนี้สวยแล้ว หุ่นก็หุ่นเถอะ ยอมเลย เจอพี่ครัวก็อย่าไปกลัว มา ฉันไม่กลัวเธอหรอก ไม่มีขังคุกด้วยสวย เบิ้ลสอง โอ้โห เบิ้ลสองออกสี่ ไม่เป็นไร เดินยานร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกมันตรงนี้แหละ ถ้าเกิดมันวาร์ปมันก็จะเสียเนรเทศไปหนึ่งครั้ง อืม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ทีนี้น่าจะออกแล้วล่ะ ยังไม่ออกเหรอ โอ้โห น่าสงสารมาก เบิ้ลสิบสองให้ได้ โอ้โห ไม่เบิ้ลด้วย ต้องมาตรงนี้แล้ว ออกไปเสวย ทีนี้เราต้องสาบอย่างเดียว เก้า เออ โดนสาบ โดนไปหนึ่ง มันยังไม่มี ไม่ได้ ยังมันยังไม่พอแค่นี้ บอกให้ ก็โดนไปอีกหนึ่ง แล้วเอานางเงือกไปกินอีกหนึ่ง เจอผีเสื้อด้วยตอนนี้ โอ้โห ได้เล่นก่อนด้วย เจอผีเสื้อได้เล่นก่อน คิดหนักแล้วแบบนี้ มันไม่มีกอลอยฟ้าหรอ อ๋อ ลืมไป ไอ้ผีเสื้อมันไม่จำเป็นต้องมีกอลอยฟ้า เพราะมันทอยหน้าทอยหลังอยู่แล้วทุกคน เอาลงคุกเฉย เมืองอื่นมีตั้งเยอะแยะแต่ลงคุก เตะฉันออกไปก็ได้ ลงคุกไป ยังไม่ลงคุกเหรอ โอ้โห เราโดน อะไร เร็วๆ เร็วๆ ออกไปก็เสียฟรี เสียเปรียบมาก ดวงซวยนี่แหละ ถ้าจะชนะก็รีบๆชนะไป ไม่ใช่อะไรไม่อยากเสียเวลา เร็วๆ มันจะยกเราไปแล้วทุกคน ดูความชั่วของมัน เออ โดนยกบ้าง มา ยอมเลย เดี๋ยวก่อน ตัวเดิมไหม ขอแก้มือหน่อย อ่า ตัวเดิมมา ทอยช้าๆหน่อย โอเค แต่อันนี้แหละเธอ พร้อมที่จะตุยหรือยัง เมื่อกี้พลาดลงคุกเฉยๆ เธอจะทำอะไรก็เชิญ จะยกจะอะไรก็แล้วแต่ ลงคุกไป ยังยัง แลนยานร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผุด ที่มันไม่ผุดเพราะว่าแลนด์มาร์กมันไม่ออกด้วยละมั้ง มา เลือกมา เออ อยู่ตรงไหนก็เหมือนกันแหละ แลนยานร้อยเปอร์เซ็นต์ คนลอยฟ้าล้านเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ฉันจะบริการเธออย่างดี เอาตรงนี้ก็ได้สงสาร แลนยานล้านเปอร์เซ็นต์ คางคุกร้อยเปอร์เซ็นต์ นางเงือก ทีนี้แหละเธอ สาบล้านเปอร์เซ็นต์ เออ เธอไม่ได้พูดได้เกิดแน่ แต่ในเมื่อกี้ทำอะไรกับฉันไว้ แลนยานล้านเปอร์เซ็นต์ เอาไปเสวยเมื่อกี้ทำอะไรกับฉันไว้ ยอมไหม ยอม ต่อให้ไม่ยอมก็ตุย เอาเจอกันอีกแล้วทุกคน อยู่ที่ว่าใครจะได้ก่อนเล่นก่อนเล่นหลังนะ อืม ถ้าเราได้เล่นก่อนเราก็เสียเปรียบนะ แต่เราก็มีโอกาสที่จะชนะ ถ้าเกิดว่าเราวางแผนเป็น เมื่อกี้อะเราแพ้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราลงคุกด้วยแหละ แต่ที่จริง เบิ้ลสิบสองไป ไม่เบิ้ลด้วยแต่นี้ เอามันวาร์ปมาเลยเหรอ ถ้าแบบนี้เองก็จะอวยเขาเกินไปแล้วล่ะเกม เออ แบบนี้คือล้มไปเลยนะ เขาอวยเกินอะแบบเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ คือรู้เลยว่าเกมอวยอะแบบเนี้ย โอ้โห ตัวเดิมอีกแล้วอะ เจอบ่อยมาก แล้วก็ได้เล่นก่อนทุกทีเลย หวังว่าเกมมันไม่อวยเหมือนเมื่อกี้นะ คือ จะหวังแบบนั้นก็ไม่ได้ เพราะว่ามันอวยตั้งแต่ไอ เนี่ยมันอวยตั้งแต่อันนี้แล้ว ที่เราได้เล่นเป็นคนที่สองแล้ว แต่ก็จะสู้ให้สุดใจ มา มันเลือกที่จะชนเหรอ อย่าได้เบิ้ลนะ เบิ้ลนี่ลงคุกบอกเตือนไว้ก่อน มา แปลนยานเธอไม่ออกแล้วฉันบอกแค่นี้แหละ โอ้โห ออกอยู่นะ มีอะไรอีกไหม โอเค เบิ้ลสิบสองไปลูก เออ เบิ้ลอยู่ ลงตรงนี้ก่อน ไม่อยากเสี่ยง โอ้โห เนี่ยมันชั่วขนาดไหนเกมเนี้ย ดูสิ ไม่ออกให้ด้วยแม่งโคตรชั่ว น่าจะแพ้แล้วล่ะ ยอมไหม เออ ไปตุยซะ แต่นี่เจอพี่โครนะ โอเค เจอพี่โครก็ไม่ต้องกลัว เฮ้ย มันมีขังคุกไม่แน่นะ อ่า แต่นี้พี่โคเลือกที่จะไม่ได้ยกเรานะ เลือกที่จะทอยมากกว่า อ่า ยกแล้วนึกว่าไม่ยก ที่ไหนได้ยก เอา อยู่ตรงนี้ก็สบาย โดนไม่ผุดนะ ทั้งๆที่มันตั้งสองเมือง ไม่เป็นไร เราก็วาร์ปไปเลย เอา มีคอร์สด้วย ลืมไป ลืมดูนะ แต่ขังคุกก่อน โอ้ ไม่ถอยถอยหลังให้ด้วย ภาวนาขอให้อย่าผลัก ไอ้ยา อย่าเวียง โอเค ไม่เวียงนะ กลัวมาก กลัวมันเวียง โอเค เจอสุดสาครทุกคน โอเค ในเมื่อมันได้เล่นก่อนก็ถือว่าเป็นโชคของเรานะ โอ้ อันนี้สวย หมวกนี่คืออะไร ทำลายลูกเต๋าเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โอ้โห มีโล่ มีหมวก อันนี้คือหมวกโล่นะ แล้วก็มีการขโมยมาเบิลตั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ไม่ใช่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ กี่เปอร์เซ็นต์อะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงด้วยนะ พุด โอเค สะมันไปหนึ่งครั้ง โอ้ย ทอยไม่ถึง ขังคุก ออกไหม ออกอยู่นะ โอเค แบบนี้ถือว่าสวย ยังไงก็ตุยแหละแบบนี้ ยังไงก็ตุยไม่รอด เอาขังคุกไปอีกสวย แต่นี้ก็จะเป็นตาสุดท้ายแล้วทุกคน เราต้องชนะเท่านั้น ต้องชนะเท่านั้นนะ ไม่ชนะก็คือตุย เจอพี่โครทุกคนทำไงดี โอ้โห ได้เล่นเป็นคนแรกด้วย สายฟรีเหรอ ไปไกลๆก่อนก็แล้วกัน เอามันมีพื้นที่นี้ด้วยนะ โอ้ มีแต่ของดีทั้งนั้น นี่เหรอสายฟรี สายฟรีเขาทำกันแบบนี้เหรอ เปลี่ยนยานร้อยเปอร์เซ็นต์ ขังคุกล้านเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ทีนี้แหละตาฉันแล้ว โอ้โห ทองไม่เหลือสักเส้น โดนไหม โดน เปลี่ยนเอกกดลอยฟ้าต้องออกนะ แต่นี้ถ้าไม่ออกคือตุย ยังไง แปลนยามเอ้ยอะไรนะเออเบิ้ลสิบสองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สาดไปก่อน ขังคุกล้านเปอร์เซ็นต์ โอเค ตุยทุกคนชนะแล้ว เป็นยังไงล่ะ เล่นก่อนเล่นหลัง มันไม่เกี่ยวหรอก คนที่โหดก็คือคนที่เล่นเป็นต่างหาก ว่าไปคนพูดเล่นเฉยๆนะ แต่ว่าถึงแบบว่า อืม ประมาณว่าต่อให้เราได้เล่นเป็นคนแรกอ่ะ เออ เรามีโอกาสแพ้เยอะกว่าใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ เรียกว่าไงดี ถ้าเกิดว่าเราวางแผนถูกอะไรแบบนี้ เราก็มีโอกาสที่ไม่ใช่ว่าเล่นก่อนก็จะชนะไป เออจะแพ้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่ มันก็มีโอกาสที่เหลือน้อยๆ เออ มันก็มีโอกาสชนะอยู่บ้าง ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นคนที่สอง เออ คนแรกนะ เราทำไงเราถึงจะมีพอมีโอกาสได้ชนะอยู่อะไรประมาณเนี้ย อืม พูดเองงงเองใช่ไหม เออ เออ ถ้าฟังแล้วงงก็ต้องขออภัยด้วย ก็เหมือนกับง่ายๆ ก็คือต่อให้เราได้เล่นเป็นคนแรก เราก็ยังพอมีโอกาสอยู่นะ เออ พยายามสร้างโลกให้ได้เยอะๆ แล้วก็ห่างไกลจากผู้คนเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเล่นอะ ประมาณนั้นแหละ ได้พันเพชรเลยนะทุกคน ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ไปละ